เครือข่ายกยท.ลุกทวงสิทธิ์บัตรสีชมพู ร่วมประกันรายได้ยางพารา กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวสวนชาวนาชาวไร่ และท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่าน พบกับอัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ช่องข่าวของชาวเกษตรกันเป็นประจำครับ พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวสารเกี่ยวกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวสวนยางบัตรสีชมพูมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข่าวสาร กระผมก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยครับ ธีระชัยเกล้า ยืนมติ ปักธงหนุน บัตรสีชมพู เข้าร่วมวงประกันรายได้ยางพารา ส่งสัญญาณบีบประชุม 30 พย.นี้ ชี้หากโดนเท จะจ่ายส่วนต่างเฉพาะบัตรสีเขียว ก็จะขอถอนสิทธิ์ไม่เข้าร่วมโครงการประกันรายได้ทั้งหมด บัตรสีชมพูเป็นเกษตรกรที่มีพื้นที่ปลูกยางในพื้นที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ ปัจจุบันรวมทั้งคนกรีดยางด้วยกว่า 400,000 ราย ที่กำลังรอลุ้นวันที่ 30 พย.นี้ จะมีโอกาสได้เข้าร่วมประกันรายได้ยางพาราเฟส 2 หรือไม่ ซึ่งทางการยางแห่งประเทศไทยจัดประชุมคณะกรรมการบริหารโครงการ ประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 2 ซึ่งมีดร.ทองเปลวกองจันทร์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธาน จะเชิญสำนักงบประมาณกระทรวงการคลังเข้ามาหารือในการประชุมด้วยนั้น นายธีระชัยแสนแก้ว ประธานเครือข่ายสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางระดับประเทศ การยางแห่งประเทศไทย พร้อมกับตัวแทนเครือข่ายกยท.4 ภาค เผยกับฐานเศรษฐกิจ ถึงสรุปผลการประชุมเครือข่าย เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2563 มีมติเห็นชอบว่า ถ้ารัฐบาลยังคงคิดว่าจะมีการจ่ายเงินให้เฉพาะบัตรสีเขียว คือเกษตรกรที่ปลูกยางในพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ พวกเราในฐานะที่เป็นผู้นำมีความเห็นจะไม่รับเงินในการชดเชยส่วนต่างประกันรายได้ยางพารา แต่จะรับ ก็ต่อเมื่อจ่ายทั้งบัตรสีเขียวและสีชมพู ซึ่งเป็นผู้ปลูกยางพาราทั้งหมด แต่ถ้ารัฐบาลจะเลือกจ่ายบัตรสีเขียวเพียงอย่างเดียว ผมเชื่อมั่นว่า รัฐบาลจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ที่ได้ประโยชน์ก็คือ จ่ายน้อยกว่าเดิมเท่านั้นเอง ส่วนบัตรสีชมพูที่เคยได้แล้วจะรู้สึกอย่างไร ในฐานะที่เป็น ประชากรของประเทศนี้ ผมเชื่อว่า หากจ่ายบัตรออกไปทั้งสองบัตรนี้อย่างน้อยถือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและไม่ใช่ไม่เคยจ่าย แต่ถ้ามีความผิดที่จะเกิดขึ้นจากการจ่ายบัตรสีชมพูแล้วนั้น ก็มีความผิด ตั้งแต่ที่ประชุมครม.หรือสำนักงบประมาณ ที่มีการพิจารณาจ่ายเฟสหนึ่ง วงเงินงบประมาณ 2.6 หมื่นล้านบาทไปแล้วนั้น ก็ต้องให้ทั้งคณะ นี้ติดคุกกันก่อน แล้วหากเกรงว่าเฟสสองจะมีปัญหา เฟสหนึ่งต้องติดคุกก่อน นายธีระ ชัยกล่าวว่า ผมขออย่าง สร้างความแตกแยกให้กับพี่น้องเกษตรกร ดังนั้น ในวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ ผมขอให้จบ แล้วก็ขอให้ทั้งสองท่าน จุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ และดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งประสานนายกรัฐมนตรี ในฐานะเป็นผู้นำประเทศ ช่วยไปบอกสำนักงบประมาณอย่าคิดเล็กคิดน้อย จ่ายเงินฟรีก็เคยจ่ายมาแล้ว แต่ของเราเป็นเกษตรกร ที่ปลูกสวนยางจริง ส่วนต่างที่พอจะได้เรียกว่าชดเชยรายได้ที่ควรจะเป็น อย่างไรก็ดีทางเครือข่ายก็หวังว่าโครงการนี้จะจบลงด้วยดี ได้ทั้งสองบัตรในการชดเชยรายได้ทั้งบัตรสีเขียวและสีชมพูเช่นเดียวกัน กับโครงการประกันรายได้ยางพาราระยะที่1ดังนั้นเกษตรกรชาวสวนยาง แนะนำให้ตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ www.rubber.co.th/gir/index เบื้องต้นก่อนนะครับหากสงสัยหรือไม่พบข้อมูลการขึ้นทะเบียน สามารถติดต่ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่กยท.สำนักงานใหญ่กยท.จังหวัดกยท.สาขาทั่วประเทศ แล้วหากทางกยท.ให้ธกส.สามารถ โอนเงิน วันไหนในงวดแรกให้ตรวจสอบสถานะ การโอนประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกยางพารา แบบอัปเดตได้ตลอด 24 ชั่วโมง ที่เว็บไซต์ chongko.inbaac.com นะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสาร ที่ทางกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรชาวสวนยางได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านโชคดี สำหรับคลิปนี้กระผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ